ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอุเอโนะฮะมาดูห้องพักของเราเราจะอยู่ที่โตเกียวเนี่ยสี่คืนนะครับก็ เข้ามาเนี่ยห้องที่โตเกียวก็จะเล็กกว่าที่โอซาก้าแหละเพราะว่าเข้ามาถึงปุ๊บ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเลยไม่ได้มีพื้นที่อะไรมากๆแต่ว่า ด้านซ้ายมือเข้ามาของห้องอ่ะก็จะมีที่วางกระเป๋าเก็บกระเป๋าได้สองใบใหญ่ๆได้ครับจริงๆกลาง ว่ากลางกระเป๋ายี่สิบแปดนิ้วสองใบอ่ะลงด้วยกันได้นะแล้วก็จะมีราวแขวนเสื้อให้ เสร็จแล้วมาปุ๊บก็เป็นเตียงนอนเลยสำหรับสองคน ก็สำหรับเราก็นอนได้สบายๆนะที่นี่ก็จะมีเสื้อคลุมเนี่ยให้สองตัวแล้วก็มี slipper รองเท้าแตะให้สองคู่ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมของโรงแรมญี่ปุ่นนะ slipper น่าจะเปลี่ยนให้ทุกวันด้วยแล้วก็ โต๊ะก็จะมีเนี่ยฮะมีโต๊ะสำหรับนั่งทำงานนั่ง แต่งนงแต่งหน้าอะไรได้โอเคมีทีวีเครื่องเล็กให้เครื่องนึงมีโทรศัพท์สำหรับติดต่อ front นะ แล้วก็มีกระจกอันเนี้ยตรงโต๊ะเนี่ยมันมีกระจกแบบโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าได้แต่ว่า ขวามือเข้าห้องมาก็จะมีกระจกบานใหญ่เนี่ยจัดความเรียบร้อยอะไรก่อนออกจากห้องได้นะครับ แล้วก็เนี่ยมีเก้าอี้ให้ตัวหนึ่งก็เล็กๆก็สามารถนั่ง เนี่ยนั่งถ้ามานั่งทำงานก็นั่งทำอะไรทำอะไรได้อยู่ เกิดใครแบบมีธุระด่วนต้องทำก็เนี่ยนั่งตรงนี้ก็สบายๆเนี่ยระยะจากเตียงก็พอดีพอดีนะครับ มีตู้เย็นตู้เล็กให้ตู้หนึ่ง อันนี้เราแช่ของของเราไว้แล้วนะแต่ว่าโรงแรมอุเอโนะเนี่ยมีมีน้ำให้สองขวด น่าจะให้ทุกวันเหมือนกันก็ เอ่อคราวที่เรามาเขาให้น้ำเนี่ยทุกวันนะครับวันละสองขวด แปลนห้องคราวนี้ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วเรารู้สึกว่ามันดีกว่าเพราะคราวที่แล้วมันจะมีแนวยาวแล้วมีแบบปุ๊บแล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าอยู่นอกห้องน้ำแต่คราวนี้ ห้องน้ำอ่ะก็คือแยกเป็นสัดส่วนเลยก็คือเปิดเข้าไป ส่วนแห้ง ก็มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีตรงโถสุขภัณฑ์นะครับก็โถสุขภัณฑ์เป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว ตามสไตล์ญี่ปุ่นข้อดีคราวนี้ก็คือตรง ห้องน้ำของเราอ่ะ มีช่องหน้าต่างทำให้เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ถ้าเกิดเราเปิดประตูบานนี้ไว้อะแสงก็ส่องเข้าไปที่ห้องได้ก็จะบอกว่าความอับชื้นมันก็จะน้อยลงนะฮะเออเนี่ยดีคราวที่แล้วคราวที่แล้วอ่ะช่องแสงสว่างอ่ะน้อยมาก มันก็เลยรู้สึกว่ามันอับๆไปหน่อยคราวนี้รู้สึกว่ามันโปร่งขึ้นแม้ห้องจะเล็กก็ตามนะฮะแล้วส่วนห้องคราวนี้ มันเหมือนเล็กกว่าไม่ไม่ไม่เล็กคราวที่แล้วเท่าเท่ากันอะแต่มัน มีความแบบโปร่งสบายกว่า แล้วก็ในห้องน้ำก็ นี่ก็อันนี้มันโรงแรมนี้ไม่มีอ่างน้ำให้มีแต่ฝักบัวนะครับคือนอนแช่น้ำไม่ได้แต่เครื่องอาบน้ำก็มี ของโพล่าอ่าอันนี้เหมือนที่โอซาก้าที่เราพักเลย นะก็มีทั้งเนี่ย สบู่เหลว แชมพูแล้วก็ครีมนวดเหมือนกันเปียบไม่รู้ว่าเขา ดีลกันยังไงนะโพล่าน่าจะแบบดีลกับโรงแรมทั่วประเทศได้ได้เยอะเลยแหละงานนี้เขา อยู่ทั่วทุกโรงแรมในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ก็ โถสุขภัณฑ์เป็นแบบอัตโนมัติ อันนี้น่าติดที่บ้านมากเลยนะฮะก็
ฝารองก็อุ่นๆ
เออเนี่ยฝารองนั่งที่ญี่ปุ่นจะดีเพราะเวลาหน้าหนาวเขาจะอุ่นให้อยู่แล้วเออเราก็จะแบบนั่งแล้วก็จะไม่เย็นในห้องน้ำก็มีบานกระจก อันนี้เป็นบานยาวก็สามารถแบบเช็คความเรียบร้อยอะไรได้เหมือนกันก็ถือว่ามีกระจกให้สามบานก็เยอะ อันนี้วิวก็จะเห็นตึก ฝั่งตรงข้ามนะ แบบนี้ ก็ถือว่าไม่เลว กับ โรงแรมซึ่งเออมาคราวนี้รู้สึกราคาที่เราจองเพราะเราจองมาตั้งนานแล้วราคามันก็ถูก ลงมามากๆเลยคือห้องเราพักกันสี่คืนเนี่ยอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทก็คืนเราไม่ถึง สองพัน นะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาขึ้นแล้วหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าใครมาญี่ปุ่นช่วงนี้ผมว่าถ้าจองมาก่อนเนี่ยราคาดีนะครับอ่ะนี่ก็คือห้องของเราทั้งหมดนะในโรงแรม อุเอโนะสี่คืนที่จะอยู่นับจากนี้แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เราเพิ่งมาจากโอซาก้า <coughs> มาถึงก็ นั่งชินคันเซ็นมาก็เย็นละ เดี๋ยวดูว่าเราจะออกไปทำอะไรกันได้บ้างนะครับยังไงวันนี้อาจจะไม่ทำอะไรมากเพราะว่าต้องเก็บแรงไว้ก่อนพรุ่งนี้เราจะเดินทางไกลอีกแล้วเหมือนกันจะไปฟูจิโนมิยะนะฮะแต่เดี๋ยวเรามา ดูว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็ ไปเจอกันอีกทีช่วงกลางคืนเลยสวัสดีครับ